สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The Crown Channel ครับ เรายังอยู่กับ The Crown of Spain นะครับ ต้องขออนุญาตนิดนึงว่า The Crown of Spain เนี่ยจะอาจจะไม่ได้มาถี่ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าขั้นตอนในการทำข้อมูลเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ คือข้อมูลมันมีค่อนข้างละเอียดบวกกับข้อมูลในภาษาไทยเนี่ยมีน้อยมากนะครับ ต้องไปอ้างอิงข้อมูลในภาษาต่างประเทศทั้งหมดเลยทำให้ต้องมีการกระบวนการแปลและกระบวนการเทียบข้อมูลเกิดขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดนะฮะ เอาเป็นว่า The Crown of Spain จะค่อยๆทยอยลงนะครับ แต่อย่างหนึ่งไม่ต้องกังวลครับจำนวนกษัตริย์สเปนเนี่ยไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นซีรีส์นี้มันจะไม่ได้ยืดยาวเหมือนกรณีของอังกฤษหรือของฝรั่งเศสที่มีจำนวนกษัตริย์จำนวนเยอะมาก กษัตริย์สเปนอยู่ไม่ไม่กี่สิบองค์เองครับ เดี๋ยวก็จะจบซีรีส์แล้วสำหรับตอนนี้ครับเราจะพูดถึงสององค์เลยครับจากราชวงศ์ฮามสบวก เป็นช่วงท้ายของราชวงศ์ฮามสบวกแล้ว คือพระเจ้าฟิลิปเป้ที่สามและฟิลิปเป้ที่สี่ครับสองกษัตริย์พระองค์นี้คือกษัตริย์ที่ไม่เอาอ่าวครับ เป็นกษัตริย์ที่คนสเปนไม่ชอบที่สุด เป็นกษัตริย์ที่คนสเปนมองว่าตกต่ำที่สุด และเป็นบุคคลที่เร่งให้จักรวรรดิสเปนล่มสลายเร็วที่สุด ซึ่งเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พระเจ้าฟิลิปเป้ที่สามนะครับขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบิดาคือฟิลิปเป้ที่สองครับในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด สเปนที่ได้พระองค์ได้รับมานั้นฉากหน้าคือสเปนที่รุ่งเรืองยิ่งใหญ่เป็นมหาจักรวรรดิแห่งยุโรปครับแต่ว่าภายในกลวงเปล่าเต็มไปด้วยปัญหาสถานการณ์การเงินตกต่ำพระคลังว่างเปล่าภาษีไม่ได้ตามเป้าหมายอาณานิคมไม่เป็นความหวังไม่ได้เป็นดั่งหวัง กองทัพถูกทำลายสูญเสียความเป็นผู้นำมีการคอร์รัปชันแม้จะยังมีอิทธิพลอยู่บ้างแต่ผู้คนเริ่มไม่กลัวสเปนต่อไปแล้วครับ ซึ่งบรรดาชนชั้นปกครองเองก็ทราบดีครับว่าสเปนเนี่ยมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการภายใต้การดำเนินนโยบายของฟิลิปเป้ที่สองนะครับที่ทำให้สเปนประสบปัญหาอย่างหนัก นอกจากฟิลิปเป้ที่สองจะสั่งการแบบเผด็จการเพียงลำพังแล้วเนี่ยเขาไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครเข้ามามีส่วนร่วมไม่มีที่ปรึกษาและไม่อนุญาตให้ใครมาคัดค้านนโยบายของเขาเด็ดขาดการสั่งการของสเปนจึงอยู่ภายใต้คนคนเดียวที่ไม่มีที่ปรึกษาไม่มีคนค้านทำตามอำเภอใจตัวเองดังนั้นครับเมื่อฟิลิปเป้สวรรคตไปพวกเขาเลยคาดหวังว่ากษัตริย์พระองค์ใหม่จะให้พวกชนชั้นสูงชนชั้นปกครองขุนนางหลายเข้าไปมีส่วนร่วมและอย่างน้อยที่สุดได้ร่วมกันแนะนำหรือหาทางออกที่ดีให้กับประเทศของพวกเขาครับ แต่เปล่าเลยครับฟิลิปเป้ที่สามเมื่อขึ้นครองราชย์ก็ไม่ได้รับรู้ข้อผิดพลาดของพระบิดาและดูเหมือนไม่ได้สนใจด้วยว่าสเปนกำลังประสบปัญหาพระองค์ยังทรงบริหารงานแบบเดิมครับคือไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมืองพระองค์ยังคงทำเป็นคนเดียวยึดแนวทางพระบิดาอย่างแน่แน่วแม้ว่าสเปนจะถดถอยอย่างหนักก็ตามและโดยบุคลิกส่วนพระองค์ครับฟิลิปเป้เป็นคนร่างเตี้ยขี้โรคตั้งแต่เด็กฟิลิปเป้ที่สามเลยกลายเป็นคนเฉยเฉยชาแล้วก็หัวทึบครับเขาไม่ได้ฉลาดอะไรมากมายนักและตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความสามารถทำอะไรไม่เคยสำเร็จสักอย่างหนึ่งครับทำให้ฟิลิปเป้ที่สามเป็นกษัตริย์ที่แทบไม่มีใครรู้จักเลยเรื่องก็จริงคนสเปนเองก็แทบไม่พูดถึงกษัตริย์องค์นี้ด้วยซ้ำครับ ถ้าจะมีเรื่องที่รู้จักกันบ้างก็คือว่าทรงเป็นพระบิดาของเจ้าหญิงกับแอนแห่งออสเตรียครับซึ่งถูกแต่งส่งไปแต่งงานกับพระเจ้าหลุยที่สิบห้าแห่งฝรั่งเศส ได้เป็นราชินีแห่งฝรั่งเศสครับและแอนแห่งออสเตรียนี่เองก็มีลูกชายสองคนครับโดยลูกชายคนโตได้ครองราชย์เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรปนั่นก็คือหลุยที่สิบสี่นั่นเองครับ นอกจากนั้นครับฟิลิปเป้ที่สามแทบไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยครับเพราะว่าทรงสนใจแต่เรื่องศาสนาเรื่องบ้านเมืองไม่ได้สนใจเลยทรงแต่งตั้งขุนนางให้มาทำหน้าที่แทนพระองค์ในฐานะอัครมหาเสนาบดีโดยเขาเลือกบุคคลนี้บุคคลคนหนึ่งขึ้นมาทำหน้าที่ครับนั่นก็คือฟรานซิสโก โกเมส ดิซานโดวา โรบัส ดยุคแห่งเลอมาครับซึ่งเข้ามาทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองแต่ดยุคแห่งเลอมาก็ไม่ได้ต่างอะไรกับฟิลิปเป้ที่สามครับเขาเป็นคนไม่ใช่มีคนความสามารถมากมายนักทำให้เขากลายเป็นเป้าโจมตีดยุคแห่งเลอมาต้องการเสียงสนับสนุนจากขุนนางครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจ่ายเงินให้ขุนนางครับเพื่อเพื่อซื้อตัวให้ขุนนางสนับสนุนเขาการเมืองเบี้ยหัวแตกครับก็คือจ่ายเงินไปถ้าไม่มีเงินพวกเขาก็ไม่สนับสนุน แต่ทำให้การดำเนินงานของเลอมายิ่งไม่มียิ่งไม่ประสบความสำเร็จเข้าไปใหญ่เลยครับแล้วตามมาด้วยในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงปี หนึ่งพันหกร้อย สเปนเผชิญกับโรคระบาดครับการละโรคระบาดทำให้มีคนล้มตายไปกว่า ห้าแสน คน ยิ่งทำให้เศรษฐกิจของจักรวรรดิสเปนดิ่งเหวลงไปอีกครับจากการขาดแคลนแรงงานค่าจ้างแรงงานมีอัตราสูงซึ่งเท่ากับการทำลายการลงทุนภายในประเทศพอค่าเงินพอเลอมาเนี่ยลดค่าเงินลงก็ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ครับเป็นเพียงการแก้ปัญหาเบื้องเอ่อเบื้องต้นแบบผักชีโรยหน้าแต่การลดค่าเงินของเลอมาเพื่อจะช่วยให้มีการหมุนเวียนปรากฏทำให้เกิดภาวะผลิตเงินไม่ทันครับเกิดภาวะเงินขาดแคลนจนต้องประกาศชำระพักชำระหนี้คือไม่จ่ายเงินเนี่ยถึงสองครั้งครับในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด แล้วก็ปี หนึ่งพันหกร้อยแปด แต่กระนั้นก็ตามครับบุคคลที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้คือฟิลิปเป้ที่สามก็ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ของสเปนโดยสิ้นเชิงครับเขายืนยันว่าให้เลอมาเนี่ยผลิตเงินออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วยังมีนโยบายในการขับไล่พวกมัวซึ่งก็คือพวกนับถือศาสนาอิสลามในสเปนเนี่ยออกจากสเปนตามเดิมครับ แม้ว่าจากเดิมในสมัยฟิลิปเป้ที่สองเนี่ยพวกมัวจะถูกบังคับให้เปลี่ยนเป็นคริสเตียนแล้วก็ตามแต่ในทางปฏิบัติพวกเขาเป็นคริสเตียนบางหน้าครับเขายังเป็นมุสลิมเขายังแอบละหมาดและเขาก็ยังคงทำยอมที่จะจ่ายเงินให้กับบรรดาขุนนางทั้งหลายเพื่อเพื่อเป็นค่าปิดปากครับเป็นเงินสินบนที่จะไม่ให้จับกุมหรือว่าดำเนินคดีกับพวกเขาโดยเฉพาะบรรดาเจ้าของที่ดินที่ให้การคุ้มครองพวกเขาจากการได้ผลประโยชน์แต่ถ้าว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นครับคือพวกมัวเนี่ยมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของสเปนอย่างมากเลยครับโดยเฉพาะเกษตรกรและพ่อค้าซึ่งเป็นสองอาชีพที่แนวคิดของคริสต์ศาสนาคริสต์มองว่ามันเป็นอาชีพที่ต้อยต่ำและน่ารังเกียจตามความเชื่อนะครับซึ่งอยู่ในไบเบิลและพระเยซูก็เคยต่อว่าพวกพ่อค้าว่าเป็นพวก ขูดรีดนะครับทำลายวิหารของพระเจ้าด้วยดังนั้นครับชาวคริสต์ที่เคร่งศาสนามากๆจะไม่ทำสองอาชีพนี้สองอาชีพนี้เป็นของชาวมัวครับเพราะพวกเขาทำได้อย่างเต็มที่และพวกเขาก็ได้ข้อได้เปรียบเนี้ยในการปกป้องตัวพวกเขาว่าถ้าไม่มีพวกเขาและใครจะเป็นคนทำหน้าที่นี้ที่ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนและทำให้คนสเปนมีเงินมีทองหากินได้แต่เฟลิเป้ที่สามไม่สนใจครับทรงต้องการไล่พวกเขาออกไปให้หมดครับเพื่อที่พระองค์เนี่ยจะได้ครองตำแหน่งผู้ปกป้องแห่งศรัทธาต่อจากพระบิดาดังนั้นครับในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า ครับดยุคแห่งเลอมาก็เลยมีคำสั่งให้ขับไล่ชาวมัวออกจากสเปนถึง สองแสนเจ็ดหมื่น คน การกระทำครั้งนี้คือการซ้ำเติมสเปนที่กำลังง่อยเปลี้ยเสียขาครับเพราะเศรษฐกิจพื้นฐานของสเปนทั้งหมดอยู่ในมือของพวกชาวมัวและชาวมัวที่ถูกขับไล่คิดเป็นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรสเปนทั้งหมด ทำให้การผลิตซึ่งเป็นพื้นฐานเศรษฐกิจขั้นพื้นฐานเลยหยุดชะงักครับมันไม่สามารถทำต่อได้วิทยาการทางการเกษตรทั้งหมดเป็นของชาวมัวเมื่อขับไล่ชาวมัวออกไปคนสเปนซึ่งเป็นคนคริสต์ทำไม่ได้ครับเพราะพวกเขาไม่เคยทำเกษตรกรรมพวกเขาดูถูกอาชีพนี้และพวกเขาไม่ทำและเขาไม่รู้วิธีการผลิตเทคโนโลยีการผลิตวิทยาการผลิตว่าพวกมัวทำยังไงจากขาดแคลนเงินตอนนี้ขาดแคลนอาหารอีกซ้ำเข้าไปอีกครับแล้วก็ยังทำให้รัฐขาดแคลนรายได้ครับจากการเดิมที่เขาเคยเก็บค่าทำพิธีของพวกนับถืออิสลามว่าถ้าอยากจะนับถืออิสลามต้องจ่ายเงินให้รัฐแต่ตอนนี้ขับไล่ออกไปแล้วอ่ะแล้วจะเอาเงินที่ไหนล่ะครับ การหดหายของรายของรายได้และปัญหาเหล่านี้ซ้ำเติมให้ความเป็นมหาอำนาจของสเปนยุติลงเร็วขึ้นครับแม้ว่าสถานการณ์กำลังเข้าตาจนครับแต่ฟิลิปเป้ที่สามก็ดันไปเปิดสงครามกับอังกฤษครับซึ่งเกิดจากการที่พระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้สมรสแล้วก็ไม่มีทายาทเฟลิเป้ที่สามยังคาดหวังว่าจะทำให้ความฝันของพระบิดาสำเร็จครับคือการรวมสเปนเข้าอังกฤษและเรียกคืนมหากรรมเป็นมหาอำนาจทางทะเลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันเคยถูกย่อยทำลายย่อยยับไปตอนสงครามกองเรืออาร์มาดาแล้วเนี่ยนะครับ เฟลิเป้ที่สามเนี่ยมีแผนการจะเชิญให้อิซาเบลล่าพี่สาวของตัวเองพี่สาวต่างแม่เนี่ยนะครับได้เป็นกษัตริย์ครองบัลลังก์อังกฤษภายหลังที่พระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งสวรรคตลงแต่ปรากฏว่าอลิซาเบธที่หนึ่งเนี่ยดันไปยกบัลลังก์ให้กับเจมส์แห่งสกอตแลนด์ซึ่งเป็นลูกสาวของแมรี่แห่งสกอตทำให้ฟิลิปเป้ที่สามเนี่ยส่งกองทัพไปรบกับอังกฤษในปี หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ครับโดยการไปจับมือกับกลุ่มกบฏไอริชที่ต้องการแบ่งแยกไอร์แลนด์ออกจากสหราชอาณาจักรแต่ปรากฏว่าอลิซาเบธที่หนึ่งไหวตัวทันครับแล้วก็ทำการปราบปรามได้ในปี หนึ่ง พันหกร้อยสาม ก่อนการสวรรคตของอลิซาเบธเองเพียงไม่กี่วันครับเมื่อพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งขึ้นครองราชย์ครับเขาได้ทำสนธิสัญญาลอนดอนในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่ เพื่อยุติความขัดแย้งระหว่างอังกฤษกับสเปนซึ่งดำเนินมากว่า สิบหก ปีครับ ความพ่ายแพ้ครั้งที่สองนี้ยิ่งทำให้สเปนตกต่ำและยุติความเป็นมหาอำนาจบนภาคพื้นยุโรปไปตลอดกาลครับคือความเป็นจักรวรรดิของยุโรปของสเปนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนคือจักรวรรดิที่ไปมีอาณานิคมนอกยุโรป ส่วนนั้นมันยังเป็นจักรวรรดิอยู่ครับเป็นดินแดนอาณานิคมแต่ในยุโรปที่เป็นจักรวรรดิในยุโรปคือ พูดง่ายเป็น Big Brother เป็นพี่ใหญ่ในยุโรปอ่ะมันยุติลงไปแล้วครับ บวกกับพื้นที่ที่สเปนครอบครองอยู่ในยุโรปมันมีความกว้างขวางมากครับคือมันมีขนาดใหญ่มากแล้วมันก็หลากหลายเกินกว่าจะควบคุมได้อีกทั้งบางส่วนเช่นเนเธอร์แลนด์บางส่วนในลุ่มแม่น้ำไรน์เปลี่ยนไปนับถือ นิกายโปรเตสแตนต์หมดแล้วซึ่งมันเป็นปฏิปักษ์ต่อนโยบายทางศาสนาของสเปนเห็นได้ชัดที่สุดคือกรณีของเนเธอร์แลนด์ครับที่ทำสงคราม ปลดแอกตัวเองตั้งแต่สมัยเฟลิเป้ที่สองซึ่งสเปนจะทำการปราบปรามซึ่งยังไงก็ไม่สำเร็จครับสุดท้ายต้องทำสนธิสัญญาสงบศึกครับก่อนที่จะนำมาสู่การประกาศเอกราชของเนเธอร์แลนด์ในเวลาต่อมาจากนั้นครับฝ่ายราชวงศ์ฮามสบวกที่ออสเตรียเนี่ยก็บังคับว่าราชวงศ์สเปนเนี่ยฟาร์มบวกฝั่งสเปนเนี่ยอ่อนกำลังลงและดูจะไม่สามารถจะคุ้มครองราชวงศ์ฮามบวกต่อไปได้ก็เลยมีบังคับครับให้สเปนเนี่ยสละสิทธิของตัวเองในออสเตรียและจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ส่งมอบสิทธิ์เหล่านี้ให้ทางฝั่งออสเตรียซึ่งตอนนี้กำลังเปลี่ยนฐานะตัวเองครับจากเป็นเพียงแค่ราชรัฐออสเตรียตอนนี้กำลังยกฐานะตัวเองเป็นราชอาณาจักรออสเตรียครับพวกเขาเห็นแล้วว่าสเปนนำไปไม่ได้เพราะฉะนั้นออสเตรียจะเป็นผู้นำของฮามสบวกเสียแทนครับเฟลิเป้เองไม่อยากเสียสิทธินี้ครับแต่เขาไม่มีกำลังมากพอที่จะไปทำอะไรได้กับ The Archduke Ferdinand ซึ่งกำลังยกฐานะตัวเองให้กลายเป็นพระเจ้าเฟอร์ดินานด์แห่งออสเตรียในที่สุดเฟลิเป้ก็ต้องยอมทำตามครับปล่อยให้ออสเตรียก่อตั้งตัวเองเป็นราชอาณาจักรและสเปนก็สละสิทธิทั้งหมดทั้งมวลในฝั่งออสเตรียไปตามมาด้วยการที่อิตาลีครับซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของสเปนขอแยกตัวออกไปจากสเปนยิ่งทำให้สเปนสูญเสียผลประโยชน์มหาศาลในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สิ่งที่บั่นทอนสเปนมากที่สุดคือปัญหาการโกงกินภายในราชสำนักสเปนครับ แล้วก็เพราะเกิดจากการที่เฟลิเป้ที่สามไม่สนใจงานบ้านเมืองนะครับไร้ความสามารถและมักจะตั้งเพื่อนเข้ามาทำตำแหน่งสำคัญคนเหล่านี้ได้ตำแหน่งมาไม่ใช่เพราะความสามารถครับเพราะว่าไปตีซีเลียแข้งเลียขาเฟลิเป้พวกเขาไม่ได้ทำงานเพื่ออุดมการณ์เพื่อชาติครับพวกเขาเข้ามาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์และพวกเขาก็รวยเอารวยเอาจากส่วนแบ่งที่เขาได้จากในราชสำนักส่วนตัวฟิลิปเป้ที่สามเองก็ใช้จ่ายเงินเป็นว่าเล่นเลยครับจาก สารพัดกิจกรรมที่เขาทำในราชสำนักตั้งแต่การล่าสัตว์ไปจนถึงงานเลี้ยงยิ่งทำให้สถานการณ์ของสเปนเข้าตาจนหนักยิ่งขึ้นครับในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ครับดยุคแห่งเลอมาถูกบรรดาขุนนางร่วมมือกันกำจัดออกจากตำแหน่งครับและพวกเขาก็แต่ว่าพวกขุนนางทั้งหลายไม่มีผู้นำที่เก่งพอที่จะมาแก้ปัญหาเฟลิเป้ที่สามเองก็เปลี่ยนอัครเสนาบดีเป็นว่าเล่นครับเพื่อแก้ไขสถานการณ์แต่ว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยสุดท้ายครับในระหว่างที่สเปนกำลังเข้าตาจนปี หนึ่งพัน หกร้อยยี่สิบเอ็ด เฟลิเป้ที่สามก็สวรรคตครับ พระเจ้าฟิลิปเป้ที่สี่ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบิดานะครับที่สวรรคตไปในปีหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เฟลิเป้ที่สี่เนี่ยเป็นลูกชายเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ของเฟลิเป้ที่สามนะครับที่จะได้ขึ้นครองบัลลังก์แล้วก็เฟลิเป้ที่สี่เนี่ยแต่งงานถึงสองครั้งเรื่องในมุ้งของของเฟลิเป้ต้องต้องมาก่อนนะครับประเดี๋ยวมันจะมีความสำคัญมากๆเลยการแต่งงานครั้งแรกของเฟลิเป้ที่สี่เนี่ยทรงแต่งงานกับอลิซาเบธแห่งฝรั่งเศสครับซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้าอองครีที่สี่กับพระราชินีมารีเดอเมเดซีครับซึ่งแต่งงานกันในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ตั้งแต่สมัยที่เฟลิเป้ที่สี่ยังเป็นเจ้าชายแห่งออสเตรียหรือรัชทายาทครับอลิซาเบธแห่งฝรั่งเศสหรืออลิซาเบธแห่งบูบงเนี่ยนะครับมีพระโอรสธิดาทั้งหมดเจ็ดคนแต่ทว่าทั้งหมดเสียชีวิตตั้งแต่วัยเด็กครับและเอาเข้าจริงอลิซาเบธเองก็แท้งลูกหลายครั้งน่าจะเป็นโรคประจำตัวหรือโรคจากการที่เป็นพระญาติใกล้ชิดยีนด้อยที่ทำให้เกิดโรคประหลาดพวกนี้นะครับทำให้ลูกๆของนางเนี่ยอายุไม่ยืนครับมีเพียงสองคนเท่านั้นครับที่ผ่านพ้นวัยเด็กน้อยมาได้คนแรกคือเขาเจ้าชายบาติซากาโลชครับซึ่งได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าชายแห่งออสเตรียด้วย แต่ว่าเจ้าชายองค์นี้ไม่ได้ครองบัลลังก์นะครับเพราะว่าสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก อายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นส่วนพระโอส่วนพระธิดาอีกคนหนึ่งที่รอดพ้น วัยเด็กมาได้นะครับคือมาเรียเตเรซาครับซึ่งมาเรียเทเรซาเนี่ยก็ถูกส่งไปแต่งงานกับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ และกลายเป็นพระราชินีแห่งฝรั่งเศสนั่นเองครับจำชื่อเหล่านี้ไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องในสงครามสืบราชบัลลังก์สเปนซึ่งจะเกิดขึ้นในตอนถัดไปนั่นเองนะฮะ แต่ว่าอลิซาเบธแห่งฝรั่งเศสครับมาสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ สองปีถัดมาเจ้าชายบาติซากาโลชก็มาสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ทำให้สเปนขาดทั้งราชินีขาดทั้งรัชทายาทครับเฟลิเป้ก็เลยต้องแต่งงานครั้งที่สองในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า โดยสมรสกับพระญาติก็คือมาเรนาแห่งออสเตรียครับซึ่งเป็นพระธิดาของจักรพรรดิเฟอร์ดินานด์ที่สามแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระนางมารีอันนาแห่งสเปน ซึ่งมารีอันนาก็เป็นพระธิดาของพระเจ้าฟิลิปเป้ที่สี่พี่สาวของฟิลิปเอ่อเป็นลูกสาวของฟิลิปเป้ที่สามเป็นพี่สาวของฟิลิปเป้ที่สี่สรุปครับน้าชายกับหลานสาวแต่งงานกันเองครับเป็นน้ากับหลานแต่งงานกันเองแล้วก็มีลูกด้วยกันถึงห้าคนครับแต่ว่าส่วนใหญ่เสียชีวิตแต่เด็กยกเว้นลูกชายคนเล็กซึ่งอยู่รอดปลอดภัยและได้ครองบัลลังก์ด้วยเขาชื่อว่าการโลชครับซึ่งจะได้ครองบัลลังก์เป็นพระเจ้าการโลชที่สองกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ฮามสบวกในสเปนนั่นเองครับ แต่ทว่าเฟลิเป้เองนะครับเฟลิเป้ที่สี่เนี่ยมีฉายาเหมือนกันครับว่าจอมเจ้าชู้เขามีสนมเพียบเลยครับแล้วก็ชอบหลับนอนกับพวกสาวๆเขามีลูกนอกสมรสไม่ต่ำกว่าสิบคนเลยครับโดยนางสนมเหล่านี้มีตั้งแต่ลูกขุนนางไปจนถึงนักร้องเพลงในตลาดสาวเสิร์ฟในโรงเตี๊ยมนักเล่นกายกรรมเรียกว่าฟาดหมดครับถ้าเธอถ้าเฮียเขาชอบ ฟิลิปเป้ที่สี่เลยเป็นกษัตริย์ที่รักสนุกในเรื่องของโลกีวิสัยครับเขาชอบจัดปาร์ตี้เซ็กหมู่ฟิลิปเป้ที่สี่ขึ้นชื่อมากเลยนะครับในการจัดปาร์ตี้เซ็กหมู่ในพระราชวังส่วนพระองค์โปรดงานศิลปะดนตรีการเลี้ยงม้าและมักปฏิเสธการเข้าโบสถ์รวมถึงแม้แต่งานราชการบ้านเมืองฟิลิปเป้ที่สี่ก็ไม่เอาครับเขาไม่เอาอะไรเลยและเขาก็คือตัวการสำคัญที่ทำให้จักรวรรดิสเปนล่มสลายอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ความไม่สนใจบ้านเมืองของเฟลิเป้ที่สี่เขาก็เลยต้องแต่งตั้งผู้มาทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองแทนครับโดยเขาแต่งตั้งกาสปาเดกุสมันดยุคแห่งโอลิวาเรสมารับทำหน้าที่นี้ครับโอลิวาเรสเนี่ยเป็น นักการเมืองคนสำคัญมากๆนะครับและเขาก็มีความกระตือรือร้นในการทำงานแตกต่างจากสภาพความเฉยชาในสมัยของฟิลิเป้ที่สามดยุคโอลิวาเรสเนี่ยพยายามตัดอำนาจพวกขุนนางออกจากรัฐบาลกลางครับจัดตั้งสภาที่ปรึกษาเข้ามาทำหน้าที่บรรดาขุนนางและยังเสนอแผนการปฏิรูปโดยมีหลักการสำคัญก็คือลดความฟุ่มเฟือยลดการแข่งขันด้านความมั่งคั่งของคนชั้นสูงแต่ไปเพิ่มเงินเพิ่มพัฒนาอาชีพและเพิ่มการแข่งขันในหมู่ประชาชนซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศมากกว่าปฏิรูปการคลังยกเลิกการเก็บภาษีที่ไม่เป็นธรรมซึ่งเก็บมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าฟิลิปเป้ที่สองเพื่อเอาไปชดเชยหนี้จำนวนมหาศาลซึ่งทำให้ประชาชนแบกรับภาษีมากเกินไปและแน่นอนครับโอลิวาเรส หันมาเก็บเงินขุนนางแทนครับเพราะพวกนี้ร่ำรวยเขาเลยกลายเป็นผู้ที่ ชนชั้นกลางและประชาชนเนี่ยรักแต่ชนชั้นสูงเกลียดเข้าไส้เลยครับ การปฏิรูปการคลังของโอลิวาเรสก็คือการใช้ยาแรงกับสเปนครับทั้งการลดค่าเงินตัดเงินช่วยเหลือขุนนางบังคับให้ชนชั้นสูงเสียภาษีการจำกัดเส้นสายทั้งหลายที่จะก่อให้เกิดความคอร์รัปชันรวมถึงการสร้างกองทัพแห่งชาติซึ่งบังคับให้ขุนนางที่ดินทั้งหลายสละกองทหารส่วนตัวและทำให้เขาหมดอำนาจซึ่งทำให้พวกเขาไม่พอใจดังนั้นการปฏิรูปของโอลิวาเรสเนี่ยจึงเป็นการปฏิรูปที่ถูกขัดขวางโดยตลอดเวลาและมันก็เหมือนมันไม่สามารถทำไปโดยราบรื่นนะถูกขัดขวางจากคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะบรรดาแคว้นที่อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าแคว้นคาตาลูญาหรือคาตาโลเนียเนี่ยแหละครับพวกเขารวมตัวกันครับและก่อกบฏขึ้นชื่อว่ากบฏคาตาโลเนียซึ่งพวกเขาก็ทำการต่อต้านรัฐบาลที่มาดริดจนโอลิวาเรสเนี่ยต้องส่งกองทัพมาปราบปรามครับสงครามครั้งนี้ยืดเยื้อกินเวลาอยู่สิบปีครับเมื่อสเปนหันไปจับมือกับฝรั่งเศสถึงสามารถปราบกบฏนี้ได้สำเร็จแต่การกบฏครั้งนี้สร้างความเสียหายให้สเปนอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าการทำสงครามมันต้องใช้เงินครับและเงินของราชสำนักสเปนก็มีข้อจำกัดฟิลิเป้ที่สี่เองนะครับแทนที่จะประหยัดเงินปรากฏว่าพอชนะแล้วก็ขอให้มีการจัดงานเลี้ยงครับเพื่อฉลองชัยชนะทำเอาโอลิวาเรสเนี่ยถึงกับกุมขมับเลยครับ หลังเกิดกบฏคาตาโลเนียครับสเปนก็ประเกิดประสบกับวิกฤตครั้งใหญ่ครับเริ่มจากการที่ไปมีข้อพิพาทด้านการเดินเรือกับอังกฤษครับเพราะอยู่ๆอังกฤษเนี่ยห้ามสเปนเดินเรือมาในช่องแคบอังกฤษครับซึ่งทำให้สเปนไม่สามารถค้าขายได้รวมถึงทำให้สเปนไม่สามารถส่งกำลังไปยังเนเธอร์แลนด์หรือไปเอาผลประโยชน์จากเนเธอร์แลนด์ได้ โอลิวาเรสต้องยอมเจรจาให้อังกฤษเปิดเส้นทางใหม่ครับเพราะว่าอังกฤษเนี่ยสนับสนุนดัตช์โดยปลายๆอยู่แล้วซึ่งแน่นอนครับผลครั้งนี้ทำให้สเปนต้องจ่ายเงินมหาศาลเพื่อให้อังกฤษเปิดเส้นทางการค้าให้ต่อมาโปรตุเกสที่ถูกยึดครองไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ครับนโยบายปฏิรูปของโอลิวาเรสส่งผลกระทบต่อชนชั้นสูงในโปรตุเกสเช่นเดียวกันและพวกเขาไม่พอใจครับที่ถูกพวกสเปนเข้ามาขูดรีดภาษีจำนวนมหาศาลเพื่อเอาไปกอบกู้วิกฤตการคลังของตัวเองความไม่พอใจนี้ประทุรุนแรงขึ้นเมื่อสเปนมีคำสั่งให้ขุนนางโปรตุเกสทั้งหมดออกจากตำแหน่งแล้วแต่งตั้งขุนนางสเปนเข้าไปทำหน้าที่แทนรวมถึงให้ชาวยิวเนี่ยเข้ามาควบคุมเศรษฐกิจของโปรตุเกสเป็นส่วนใหญ่ทำให้และเมื่อโปรตุเกสเกิดข้อพิพาทกับเนเธอร์แลนด์เรื่องการค้าสเปนก็ไม่สามารถให้การคุ้มครองโปรตุเกสได้ครับเพราะสเปนไม่มีกำลังและไม่มีเงินมากพอและสเปนเองก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมเนเธอร์แลนด์ให้อยู่อย่างเงียบๆได้ซ้ำร้ายครับเนเธอร์แลนด์ยังไปวุ่นวายกับบราซิลซึ่งเป็นอาณานิคมของพวกโปรตุเกสเป็นแหล่งการเงินของพวกเขาและเส้นทางการค้าที่เขาเคยบุกเบิกไว้ในการค้ากับอินเดียก็ถูกอังกฤษยึดไปดื้อๆครับโดยสเปนเนี่ยยอมยกให้เพื่อแลกกับการเปิดเส้นทางการค้าในช่องแคบอังกฤษ ในที่สุดครับความอดทนของพวกโปรตุเกสก็จบลงครับขณะที่สเปนกำลังทำการปราบปรามกบฏคาตาโลเนียอยู่นั่นเองในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ โปรตุเกสก็ประกาศเอกราชจากสเปนครับ อาร์คบิชอปแห่งลิสบอนประกาศสถาปนาชูอัลหรือว่าจอห์นในภาษาอังกฤษจอห์นในภาษาอังกฤษภาษาโปรตุเกสออกเสียงว่าชูอัลนะครับซึ่งดำรงตำแหน่งประยุกต์ดยุคแห่งบรากันซาคนที่แปดครับขึ้นครองบัลลังก์เป็นกษัตริย์โปรตุเกสในชื่อว่า พระเจ้าชูอัลที่สี่แห่งโปรตุเกสเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์บรากันซานั่นเองครับแล้วก็ทำการแยกตัวนี่ถือว่าเป็นการสิ้นสุดสมัยการปกครอง หกสิบ ปีของสเปนตามจริงแล้วสเปนไม่ยอมปล่อยโปรตุเกสนะครับไม่อยากจะปล่อยด้วยแต่ทว่าเวลานั้นเนี่ยสเปนต้องทุ่มกำลังไปในการปราบกบฏคาตาโลเนียอยู่เขาไม่สามารถหันไปเปิดศึกในโปรตุเกสได้ครับจึงตัดสินใจต้องเอ่อยุติ การปกครองโปรตุเกสไปอีกอย่างหนึ่งโปรตุเกสได้รับการสนับสนุนจากฝรั่งเศสและอังกฤษด้วยนะครับสองประเทศใหญ่นี้ขนาบฝรั่งเศสอยู่และล้วนมีแสนยานุภาพที่ฝรั่งที่สเปนเนี่ยไม่สามารถต่อสู้ได้ในห้วงเวลานั้นเองฝรั่งเศสก็ขัดแย้งกับสเปนอยู่เรื่องเขตแดนบริเวณเทือกเขาพิเรนีสนะครับทำให้สเปนเนี่ยไม่มีความคิดว่าถ้าไปจัดการโปรตุเกสคงต้องเจอศึกหลายด้านเลยตัดสินใจปล่อยโปรตุเกสไปครับ อันที่จริงนะครับโอลิวาเรสเนี่ยต้องเป็นบุคคลที่พยายามแก้ไขสถานการณ์แล้วต้องให้เครดิตเขาเยอะนะครับเขาเป็นคนที่พยายามมากๆแต่ทว่าคนที่ขัดขวางการปฏิรูปของเขาก็คือตัวฟิลิปเป้ที่สี่เจ้าของอำนาจสูงสุดนั่นแหละครับการสูญเสียโปรตุเกสสร้างความเสียหายให้สเปนครับแต่ทว่าความวัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกครับในเยอรมันเกิดข้อพิพาทเรื่องศาสนาครับนำมาสู่สงครามสามสิบปีโดยเฉพาะประเด็นระหว่างราชวงศ์ฮัมบวร์ก กับอาณาจักรโบฮีเมียน แล้วก็ผลขัดแย้งนี้ก็ขยายตัวเป็นสงครามใหญ่ครับ เฟลิเป้ที่สี่ก็เอาตัวเองเข้าไปพัวพันในสงครามนี้เพื่อหวังจะกลับไปมีอิทธิพลเหนือออสเตรียอีกครั้งหนึ่งครับการเข้าไปพัวพันครั้งนี้ทำให้สเปนกับฝรั่งเศสเกิดข้อขัดแย้งกันในเรื่องของกรณีอิตาลีและทั้งสองก็ทำสงครามกันครับในปี พันหกร้อยสามสิบห้า เป็นสงครามฝรั่งเศสสเปนที่กินเวลายืดเยื้อยาวนานและสร้างความเสียหายกับสเปนอย่างมาก ในช่วงเวลาที่สเปนกำลังเผชิญสงครามใหญ่นั่นเองครับตระกูลออเรนจ์นัสเซาก็ทำการรวมเจ็ดนครรัฐของเนเธอร์แลนด์เข้าเป็นสหพันธ์สาธารณรัฐดัชครับมีการปกครองไปในใต้ผู้นำที่ชื่อว่าดัชจาเฮอร์ซึ่งเป็น ผู้นำก็คือมาจากตระกูลออเรนจ์เนี่ยนะครับพวกเขาตัดสินใจทำสงครามขั้นเด็ดขาดครับเพื่อปลดแอกตัวเองออกจากสเปนในช่วงเวลาเดียวกันเองนั้นในช่วงเวลาเดียวกันติดๆกันเลยนะครับจักรพรรดิเฟอร์ดินานด์ที่สามแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ได้ทำสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียนครับในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เพื่อยุติสงคราม สามสิบ ปีมีการส่งมอบแคว้นอัลซาสให้ฝรั่งเศสครับซึ่งเดิมมันเป็นที่มั่นของสเปนในลุ่มแม่น้ำไรน์การยกดินแดนครั้งนี้คือการตัดความช่วยเหลือระหว่างออสเตรียกับสเปนให้ขาดจากกันสเปนไม่สามารถควบคุมพื้นที่เหล่านั้นได้และฝรั่งเศสก็กำลังทำสงครามกับสเปนเรื่องอิตาลีพวกเขาเลยหันไปสนับสนุนเนเธอร์แลนด์ครับในที่สุดเฟลิเป้ที่สี่ต้องยอมทำสนธิสัญญามุนสเตอร์ครับในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ยอมให้เนเธอร์แลนด์เป็นเอกราชเนเธอร์แลนด์เป็นเอกราชในชื่อสาธารณรัฐนะครับก่อนจะค่อยประหยัดปรับตัวเพื่อความปลอดภัยตัวเองสถาปนาขึ้นเป็นสหราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า แล้วก็ยกให้วิลเลียมแห่งออเรนจ์นะครับขึ้นเป็นพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งแห่งเนเธอร์แลนด์ในเวลาต่อมาในอนาคตนะฮะ หลังเหตุการณ์นี้นะครับโอลิวาเรสไม่สามารถทำหน้าที่ได้ครับเขารู้ว่าเขาอยู่ต่อไปไม่ประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์ยิ่งเขาถูกขัดขวางโดยเฉพาะจากตัวฟิลิเป้เองเขาเลยตัดสินใจลาออกครับเพราะเขาไม่เห็นประโยชน์ต่อไปแล้วฟิลิเป้ที่สี่ตั้งคนสนิทมาทำหน้าที่ซึ่งก็เหมือนกับกรณีของพ่อครับมีถึงพวกประจบสอพอยิ่งทำให้ฟิลิเป้นำสเปนแบบหลงทิศหลงทางหนักกว่าเดิมอีกครับ อังกฤษเข้าช่วยฝรั่งเศสในการทำสงครามกับสเปนในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ด้วยการยึดจาเมกาไปจากสเปนครับตามด้วยความพ่ายแพ้ของสเปนในการรบที่ดุนส์ในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ในที่สุดนะครับฟิลิปเป้ที่สี่ต้องยอมแพ้ต่อฝรั่งเศสมีการทำสนธิสัญญาสงบศึกพิเรนีสครับในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า โดยสเปนยอมเสียอาตัวรูซิยองและบางส่วนของเซอร์ดานให้กับฝรั่งเศสไปสนธิสัญญาฉบับนี้ทำให้ความเป็นจักรวรรดิของสเปนล่มสลายลงและฝรั่งเศส ก็เข้ามาครองความเป็นใหญ่ในยุโรปแทนที่สเปนครับ แต่แทนที่จะเข็ดหลาบและหันมากู้วิกฤตภายในบ้านเมืองตัวเองเฟลิเป้ที่สี่ยังมีความหวังเล็กๆในการเรียกคืนความยิ่งใหญ่ของสเปนด้วยการทำสงครามยึดครองโปรตุเกสอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าเขาทำถึงสองครั้งนะฮะแล้วก็พ่ายแพ้ไม่เป็นท่าทั้งสองครั้งด้วยเฟลิเป้ที่สี่เลยเริ่มเก็บตัวครับหลบลี้จากโลกความเป็นจริงสร้างโลกของตัวเองที่เต็มไปด้วยงานเลี้ยงและความรื่นเริงว่าสเปนยังคงยิ่งใหญ่อยู่ใช้จ่ายเงินเป็นว่าเล่นจนกระทั่งสวรรคตในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ขณะอายุ หกสิบ ปีทิ้งสเปนที่แหลกเหลวให้กับโอรสที่สติไม่สมประกอบอย่างกาโลชที่สองนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของกษัตริย์สเปน ก็น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะครับ ราชวงศ์ฮามสบวร์กกำลังสิ้นสุดแล้วครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนราชวงศ์เป็นบูบง และนำมาสู่เหตุการณ์สำคัญที่ทุกคนเคยคือ สงครามสืบราชสมบัติสเปน ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนที่หนึ่งของเราด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ